มาเพื่อนๆมาตัดต้นมันกันนะคะ ตัดต้นมันหาทุนไปทำไปทำมันต่อก่อน น้ำมันและปุ๋ยก็หมดแล้ว มาตัดต้นไว้เอาหัวกันพี่น้องเอ้ยก็จะเอาต้นไปปลูก ก็จะหัวไปทำ จะเอาหัวไปขายได้ซื้อน้ำมันและปุ๋ยรองพื้นจ้าเพื่อนๆลองดูลองดู นี่เลยเห็นไหม นี่บ้านในลุกนะนั่งอยู่เสาโฮม มันนี่บ่แดดดอกแต่ก็ร้อน อืม ไม่แดดแต่ก็ร้อนนะคะเพื่อนๆ เอากองเลยบ่ ตรงนี้ วิธีตัดต้น นี่ไง อ๋อ นี่ไง เอาสิ ต้นมันงามงามพี่น้องเอ้ย สายพันธุ์ก้านแดง เอาไปทำพันธุ์ต่อ เอาเนื้อมันไว้อีกก้อนพี่น้องเอ้ยหัวดีอยู่นะคะ ตัดกันสองคนจ้าเมื่อนี้ นี่เลยพนักงานหนึ่งคน มาสองคนอยู่แต่ผู้หนึ่งเฝ้าเขา เฝ้าตากเขา บรรยากาศเออ นอนหลับเฝ้าเขาก็บ่รู้บรรยากาศก็บ่ค่อยดีบ่น่าไว้วางใจกลัวฝนจะโยดลงมาใส่เขาพี่น้องเอ้ย ต้นมันต้นมัน เดี๋ยวค่อยไปเช็คอีกทีนึง แบบนี้เลย ช่วงนี้ก็งามดีนี่ โอ้ยมาเบื่อถุงมือแถวว่าเหนียวคักเหนียวเนี่ยถุงมือก็เลยบ่ได้ชุบแป้ง จ้าเพื่อนๆตัดเสร็จแล้วก็จะมามัด มัดต้นนะคะมัดต้นรวมไว้แล้วก็จะ ตั้งไว้แบบนี้เลยหลายมือ กว่าจะได้มาเก็บออก น่าจะประมาณสองสามมือจะเอานอนไว้จังซี่ก็ย่านมัน ย่านมันแห้งพี่น้องจ๋า มาเดี๋ยวยายน้อยจะมัดให้เบิ่งบาดนี้ มัดยายน้อยก็มัดบ่เก่งดอก มัดแทบสิบ่เป็นพุ่นละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็สิลองเฮ็ดเบิ่ง อืม เห็นบ่นี่ โอ้ย ไปเห็นแต่อันนั้น <laughs> เห็นบ่เนาะมัดก่อนเด้อ น้องเด้อ คนสิมัดกะใส่ถุงมือก่อนจักหน่อย เพื่อป้องกันการบาดเจ็บของนิ้วมือ ลูกมันกับซ้ำนี่ละพี่น้อง กำลังน่ารักน่ารักนะคะต้นมันก็ได้ ตะมุตะมิอยู่ ของงามก็งามของบ่งามก็เหียน เอาเป็นจั่งซี้เอา ตอนตัดมันอยู่แต่ตอนมัดเนี่ยค้านค้าน ค้านที่สุดคือมัดลำมันเนี่ยละพี่น้อง เพราะมันปวดแอว ค้านมากเลยเนี่ย จึ๊บ ตั้งไว้ ไปอีกก่อน มาหนานี่ อีกมัดหนึ่ง ไป ไปกันเลย คนละมุมละแจ ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า ค่ำลงมาอีกแล้ว หมดเวลาไปอีกหนึ่งวัน ได้งานมาหน่อยนึง ไปจ้ะเมื่อบ้านกัน